ผัดซีอิ้วเส้นหนึบกินกันค่ะวันนี้ เมนูที่สามีชอบสั่งมากเวลาไปร้านอาหารไทยค่ะจากการเอาแครอทมาหั่นก่อนเลยนะคะ ก็วันนี้เราจะใช้เป็นบรอกโคลีแทนคะน้าค่ะสามีก็คือชอบกินผักบรอกโคลีมากค่ะเราก็เอาเนื้อสัตว์มาหั่นนะคะนี้ใช้เป็นอกไก่ให้โปรตีนสูงๆเลยค่ะ ส่วนตัวก็คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ สามีก็คือชอบกินมากหั่นเสร็จแล้วก็มาหมักเนื้อไก่น้ำมันพืชนิดหน่อยซีอิ๊วดำซอสหอยนางรมก็ผงปรุงรสค่ะก็พริกไทยขาวป่นนิดหน่อยค่ะก็คนส่วนผสมให้เข้ากันทุกอย่างแล้วก็พักไว้นะคะจากนั้นก็มาลวกเส้นหนึบหรือเส้นมันหวานที่เราแช่น้ำไว้ค่ะ ลวกมาเสร็จแล้วเส้นมันจะเป็นแบบใสๆเลยนะคะ ปรุงรสในเส้นเลยค่ะ ปรุงรสน้ำตาลซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวน้ำมันหอยเสร็จแล้วก็คนๆทุกอย่างให้เข้ากันก่อนที่จะเอาไปผัดนะคะ จะทำให้เส้นไม่ติดกันมากค่ะ กระทะใส่น้ำมันเอากระเทียมลงไปเจียว ก็ตามด้วยไก่ที่เราหมักไว้เลยนะคะ คนๆทุกอย่างให้เข้ากันดี พอไก่เริ่มสุกแล้วก็ใส่ไข่ลงไปสองฟองค่ะ นั้นคนทุกอย่างให้เข้ากัน พอไก่ของเราสุกแล้วนะคะเราก็เอาผักมาใส่ค่ะ ก็จะเป็นบรอกโคลีกับแครอทที่หั่นไว้เมื่อกี้นะคะ ผักสุกประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ใส่เส้นของเราลงไปค่ะนั้นก็คนๆทุกอย่างให้เข้ากัน จะไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยนะคะ ความแน่ใจก็คือชิมรสชาติดูค่ะ คืออร่อยแล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยขาวป่นปิดท้ายค่ะ เพิ่มความหอม จะให้ดูเส้นนะคะ ว่ามันเหนียวหนึบมาก ชิมรสชาติดูอีกสักรอบค่ะ อร่อยแล้วเดี๋ยวไปตักใส่จานแล้วไปนั่งกินกันค่ะ ให้สามีชิมก่อนเลยนะคะ บอกว่าผัดซีอิ๊วเป็นอาหารจานโปรดของสามีมากๆเลยค่ะ เวลาที่ไปร้านอาหารไทย ปกติไม่ค่อยทำกินกันเพราะว่าชอบกินเส้นใหญ่มากกว่าค่ะ คนไทยแบบเราเวลากินผัดซีอิ๊วก็จะชอบเติมพริกป่นกับมะนาวค่ะ บอกว่ารสชาติก็คืออร่อยขึ้นมากเลยค่ะ อยู่ต่างแดนหาเส้นใหญ่ไม่เจอแนะนำลองกินกับเส้นหนึบดูนะคะ เหนียวนุ่มฉ่ำซอสมากๆเลยค่ะ แน่นอนว่าเป็นอาหารจานโปรดของสามีค่ะเขาก็ลุกไปเติมอีกรอบนะคะ ที่เหลือทั้งหมดในกระทะก็คือสามีกินคนเดียวหมดเลยนะคะ